ับามวันนี้มาเจอการถามในรอบเท่าไหร่กี่เดือนที่ไม่ได้แบบนี้มากานี้คับจริงๆแล้วจำความไม่ได้เลยนานมากครับที่จะมารวมตัวกันเยอะตั้งแต่เด็กล้าไม่ใช่เพิ่งก็วันนี้มาเจอในรอบไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่มันนานมากเลยก็คิดถึงทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาครับผมแล้วก็มาให้กำลังใจบ้านในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของบ้านครับ เขาเรียกว่ายัางหนาหน้องเล่น <Nice> กันเหมือนเดิมแล้วไหมไรครับผมหนาแน่นพอยังน่ารักเหมือนเดิมนี่ครับแล้วตอนก้อนทีเขาปั่นเป็นตัวไปแล้วครับผมก็เป <s ubs> ิดไปเดิมครับ <c oughs> อ่ะมีพี่ดุลมาให้กำลังใจเบอรวันนี้โอก็เซอร์ไพรส์มากๆากครับผมก็ขอบคุณที่ มาตามให้กำลังใจทุกงานเลยไม่มีไม่มีเว้นเลยไม่มีขาดงานในสำคัญเขามาตลอดขอบคุณมากมากเลยครับเขาาทุกงามาทุกงานครับหรอใช่อย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่มันเสริรไฟไปเ ก็ S <S เลยตคยลลีความว่าเอ๊ะมันใกล้วาเลนไทน์หรือเขาให้เราจริงๆก็หมายว่าเลนทน์นั่นแหละครับให <S <S 2> <S 2> ้รวบเป็นวาเลนไทน์ด<ฮะ>้วยอย่างเงี้ยเออใช่ก็เป็นแบบของฝันจากเขาเออได้ได้ถามทาไมว่าทำไมถึงเลือกจาวช่องเงินในห้เราเออ คนตรงไม่ได้ถามไม่กล้าถามแต่ก็ขอบคุณเขาที่ทอาซัพพอร์ตเราอันนี้เป็นเ,นเงินเขาเองเหรอคะเงินเขาเองครับอ๋อใช่คุณร<อ>ับเท่าไหร่บอกได้หเหรอประมาณนึงประมาณลักหมื่นครับอ๋อ<ช>หรออาวิที์น่าทีแรกที่เราได้เราคือใส่เพราะปกติเราจะได้สากพันครับจริงๆก็แอบ,บตกใจแอบตกใจเซอร์ไพรส์เบาๆครับผมแต่ก็ มันก็แปลกใหม่นะก็คู่แบบดอกไม้เงินมาให้อย่างเงี้ยแต่จริงๆก็เป็นการยินดีของเขาเัาเป็นสไตล์เขาสายเปย์สายเปย์ใช่ปะหลายคนเขาบอบเป็นสายเปย์เก่งไหมงานงานต่อต่อไปเราอาจจะต้องให้เขาบ้างอะไรแบเตรียมช่อเลยก็จริงๆแล้วเราก็สปอร์ตกันอยู่แล้วเรามีให้กันอยู่แล้วไงคนก็แซวว่าแบบหวานจังเลยอย่างนี้ว่าเล่นทายมีอะไรไหมคะที่ผ่าน ก็วาเลนไทน์นะครับก็ไปถ่ายเสื <S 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 ้อคอลเลกชันของผมครับเกมรูปเกมลูใช่ก็ไปถ่ายเสื้อการอะไรแล้วมีของผัดอะไรพิเศษเพิ่มเติมกว่าสองเงินตรงนั้นอ่ะอ่าจริงๆแล้วแค่เขามาเติมเต็มความสุขให้กับ แม่แม่ในฝั่งของแบบการมีคู่แค่นี้มันก็มันก็มากพอแล้วครับยังไงแล้วแล้เขาก็ยังซัพพอร์ตเราอีกอะไรก็ขอบคุณมากๆเลยครับประถือว่าแฮปปี้ที่เขาจะตรงนี้ครับผมอ,อาจเห็นที่ผ่านมามีการแบบทำบุญทำบุญกับฟนคขับด้วยจริงๆแล้วผมกับแม่แม่ทุกคนเขาจะมีโปรเจกต์ทำบุญกันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นทำบุญให้โรงพยาบาลก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมทําบุญกับบา้านแล้วก็น่ารักแบบนี้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับยังไงก็ช่วยกันก็ยังไงขอบคุณมากๆเลยครับเพราะบ้านตัวบ้านเองไม่ได้มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่แต่ว่าแม่แม่บางคนคือตั้งกลุ่มกันไปลงพื้นที่เลย mm hmm. ตอนน้ําท่วมก็ไป mm hmm. ไปช่วย mm hmm. ไปแจกของอะไรเงี้ยคือไปพายเรือกันไปเลยผมเห็นคลิปยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับจริงเป็นเปอีกบ้าเลยที่เหมือนมีมีโอกาสได้ทำบุญกันอยู่เรื่อยๆป็นแบบแทบจะ ใช่ทุกเหตุการณ์เลยครับเออเราเรารู้สึกไงบ้างแม่แม่เขาแบบมันให้เราเสมออะไรอย่างเงี้ยจริงๆปลื้มใจมากแล้วก็เขาใช้ชื่อบาด็ตอ้กวนตลอดในการทำบุญผมก็รู้สึกว่าผมได้ทำบุญไปกับแม่แม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือทุกคนแบบไปด้วยกันจะมีโอกาสได้ไปลงพื้นที่หรือไรครับของเ่าจริงๆผมเคยไปลงพื้นที่รอบหนึ่งแล้วไปแจกข้าวไปแจกยังชีพอะไรอย่างเงี้ย ก็อิ่มบุญกันไปนาอครับผมล่าสุดหมอครบรอบบ้านบ้านบ้างไปบางการถาต้องตอบมาจริงจริงครบรอบ5ปีของการเจอกันการเจอกันครั้งแรกครับมันเป็นการแคสครั้งแรกใช่เขาบอกแบบครบรอบ5ปีแล้วอะไรก็ดีใจครับผมที่ทุกคนยังอยู่5ปีแล้วนะครับรนานมากเลยนะครับจริงๆแล้วมันมันยากมากที่จะทําให้ทุกคนอยู่ได้นานขนาดนี้ ก็คงไปความรักหน่ครับที่อยู่กับเราในทุกวันนี้ยังไงก็เก็บความรักนี่ไว้ดีๆนะครับเราคิดว่ามันผ่านไปเร็วไหมแบบแบบที่เห้าปีแล้วเร็วมากเลยครับคือมันทันวัยแบบตั้งตัวไ่ทัางห้าปีแล้วยังคิดว่าเหมือนสามปีเลยจริงก็เราสนุกไปด้วยกันครับอะไรที่มันสนุกมันก็จะผ่านไปค่อนข้างไวนะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรพิเศษให้แมๆ่ๆไหมคะมีอะไรเซอร์ไพรส์ครับทุกปีจริงๆแล้วผมก็สิ่งที่มอบให้กับแม่ๆทุกปีนะครับผมคือการพัฒนาตัวเองอทุกทุกทางไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นแสดงคือเมื่อก่อนผมไม่เป็นเลยแล้วผมก็พยายามพัฒนาขึ้นให้ดีขึ้นให้ดีขึ้น,ให,นให้ดีขึ้นไปอีกอแล้วหลังจากนี้ก็จะดีขึ้นไปอีกะะเป็นของขวัญให้กับทุกคนที่ทุกคนมาวิ่ง แล้วมันแบบมันเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมเข้าใจแล้วก็ถ้าเราหยุดอยู่กับที่อ่ะเขาก็คงแบบไม่อิ่มใจหรอกแต่ทุกวันนี้ผมก็มอบความฝันให้เขาทุกวันโดยการที่ผมพัฒนาตัวเองนะครับเดินหน้า่มมีโปรเจกต์ใช่ครับมีโปรเจกต์วันเกิดครับผมก็วันที่20มีนานะครับผมยังไงรอซื้อผ่านได้หลังจากนี้เดี๋ยวจะประกาศแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตแบบออกร็อกนิดนึงแต่ไม่บอกเราชอบหรอ ส่วนตัวสนองนี้ตัวเองเบาๆครับแต่ก็เป็นเพลงที่แม่ๆ่น่าจะเคยได้ยินเพราะฉะนั้นเตรียมหัวเข่ามาโยกกันเลยนะครับเตรียมหัวเข่าเลยเตรียมมันต้องโยกของไม่แก่อเซลเลยผมชอบแซลแม่แม่อย่างนี้เจอพร้อมจะพักอย่างอื่นแล้วมาเกียรับช่วรับเชือ จริงๆรอชมเอาดีกว่าเรายังไม่สปอยในในส่วนของงานนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆกับทางเบียร์ลีฟด้วยครับยังไงฝากติดตามแล้วก็มาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับก็ม,ม,ม,มีโชว์อะไรใช่หมแม่ก็มีโชว์ครับผมทุงสองเริ่มเลยอ่ะค่ะเจ้าวงของผม,ผมเองที่ว่าตั้งวงครับตี้นกวากันนะตั้งวงยังไงตั้งวงเอยตั้งวงอย่างนี้อะไรนะก็ จริงๆผมออยากทำวงร็อกอยู่แล้วแล้วผมก็เอาวงเนี้ยมาลองเล่นให้ดูก่อนนะก็มากันเยอะนะครับมีการว่าขึ้นใหม่รับไม่ว้าไม่ว้าครับไม่ว้าไม่ทำนางไม่แนวนั้นแล้วไม่แนวนั้นเอ่อฝากก่อนเซอม์ชหม่ๆซะดิเลงครับผมงั้นก็ฝากก่อนเลยเจนด์ไวท์เดอะซีรีส์นะครับโดรุ่นไวท์รักนะครับแล้วก็บอกโลกให้รู้ว่ากูรักน้องเป็นแฟนบอมออนไลน์นะครับผมแล้วก็จะมีเพลงของ ยังไม่บอกนะครับต้องรอติดตามยังไม่บอกอยังไ,ไม่บอกแล้วก็จะมีวันเกิดของบาสน,นะครับผมเป็นมีวันเกิดก็ยังไงก็มาซื้อกันเยอะๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากเกมลูมด้วยครับเขาเข้ามาใหม่คนนี้เขาเข้ามาใหม่ต้องถามเขาดูหนะึ่งในเกสไหมหนึ่งในหนึ่งในเกสไหมไม่บอกครับโอเคโอเคโอเคขอบคุณค,ค,ค,ครับ